สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ น้องชายคนดังเลยนะครับ วันนี้แวะมาที่ร้านชาบูนะครับ
ร้านอาหารญี่ปุ่นอูมาชิ
ร้านอาหารญี่ปุ่นอุมาชินะ
ครับผมอยู่ข้างในครับพี่
โอเคเลยนี่ครับ ดังทาง TikTok นะครับ ดังมากเลยนี่เพิ่งมาเจอตัวจริง
<laughs> ยังครับพี่ยังพี่ก็พูดไป
เพิ่งมาเจอตัวจริงเลยนะครับ วันนี้เองเลยครับนี่ครับ
มาถ่าย MV
มาถ่าย MV นะครับ
เพลงอะไรพี่เพลงอะไร เพลง
กินขี้ปีนอน
กินขี้ปีนอนเพลงของพี่เองไง
ก็ของไมโครเขาของเพื่อนกันตึงนะของตึง
อ๋อ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับร้านนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะทำอะไรก็ยินดีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
กันเองครับสบายสบาย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก
ไม่ยากไอ้ไม่ยากครับ
<laughs> อยู่จังหวัดไหนนี่เราอยู่
สกลนครครับ
สกลนครโอ้อยู่ใกล้ๆกับตึงเขาอะอยู่ใกล้ๆผมอยู่โคราช
สกลนคร อ๋อ โอเคครับโอเค
อยู่โคราชโอ้โหวันนี้ร้านอลังการเลยเนาะ
ข้างในลูกค้าเต็มร้านเลย
ลูกค้าเต็มร้านนะเนาะวันนี้เนาะ
ตอนนี้พักเที่ยงอยู่ตอนเที่ยงอยู่พี่เที่ยง
เออใช่ใช่เรามาเผื่อเวลาเฉยเผื่อเวลาก่อนเฉยเพราะรู้เลยว่าลูกค้าเยอะแล้วตอนนี้
ครับ ครับผม ครับตอนเที่ยงกินข้าวกัน
เยอะเยอะเยอะมากเลยครับ แล้วมี เถ้าแก่มารอต้อนรับแขกเลยนะ
<laughs>
โอ้ แล้วช่อง YouTube มีฝากไหม
ไม่มีครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่มี
เดี๋ยวต้องทำช่อง YouTube ด้วยเนาะ
ไม่มี
อันนี้ก็จะลงที่ช่องวันชัย Channel แล้วก็งูดินเรคคอร์ดนะครับ งูดินเรคคอร์ดนะครับ
อ๋อ ครับผม
ขออนุญาตลงนะครับผมนี่ครับ
ครับ
ของน้องใช้ชื่ออะไรนะ ใช้ชื่อ
TikTok
TikTok ใช้ชื่อ
TikTok วิสาร39ครับ
วิสาร39เนาะ
ครับผม ก็
เห็นบ่อยมากเลย จะเล่น TikTok นี่จะเห็นตลอด
ชอบเล่น TikTok สนุกสนานดีครับพี่
แล้วเรื่องเวลาเราก็ไม่มีมากเนาะทีนี้จะทำ YouTube อะไรนี่มันก็
ครับไม่มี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 เวลาไปทำขนาดนั้นครับ
จะลำบากเนาะ
ครับก็มีเวลาแค่เล่น
ที่
TikTok ผ่อนคลายแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ
ครับจริง ๆ แล้ว
ครับ
มันก็จะต้องมีคนถ่ายทำให้ไงถ้ามีอ่ะมันต้องมีคนถ่ายทำทีนี้ไม่มี
ใช่ใช่มันไม่มี ใครทำอะไรให้เลยครับมันไม่
ใช่มันต้องมีแบบนั้น
มันไม่มี
ทีนี้ต่อไปก็จะต้องมีแหละเดี๋ยวก็จะต้องมีช่องแล้วนะครับ
เออ
อันนี้ก็จะขออนุญาตเอาไปลงก่อนนะ
ได้ครับพี่ครับกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะ